You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมา vlog กันค่ะ
วันนี้ก็คือเราอะจะไปส่งงานที่มอ อุ้ยเหมือนเด็กปีหนึ่งเอาใช่ <laughs> ส่งงานที่มอค่ะ อาจารย์จะเอาชุด แล้วก็เราน่าจะไปแถวๆโซนสยาม เดี๋ยวเราติดตาม vlog กันได้นะคะไปกันเลย
เอ้ยทุกคนลืมเพื่อนร่วมทริปของเราทุกทริป <laughs> เพื่อนของเราค่ะ ไอพีทค่ะ
เจอกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราอ่ะกำลังเดินไปส่งชุดที่มอแล้วค่ะตอนนี้ แถวมอมันไม่ค่อยมีที่จอดรถอะกำลังเดินไปค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะอันนี้ชุดของเราก็คืออยู่ในนี้ค่ะมันหนักมากทุกคนมันเหมือนแบบทำจากเชือกอะเนาะโอ้ที่มอเขาทาสีใหม่อะทุกคนโอ้โหดูใหม่มาก ดูชุดของเราค่ะจะให้นางแบบใส่ค่ะบ๊ายบายสวยมากทำไมสีหน้ากูแบบดูอ่อนมากเลยอะ
กูไม่ได้แต่งหน้าแย่จัง
โอ๊ยไม่แต่งหน้ายังสวยเลยโอเคมึงเจอกัน
แต่งหน้าเลย
เจอกันนะคะบ๊ายบายทุกคนคะตอนนี้เราก็ถึง BTS สนามกีฬาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์กันแล้วค่ะอ๋อทุกคนลืมบอกไปเลยว่าวันนี้เราอ่ะจะเอากล้องฟิล์มตัวนี้มาถ่ายด้วย เหมือนเป็นฟิล์มที่แบบว่าค้างไว้อยู่อ่ะก็เลยจะถ่ายให้หมดเลยตอนนี้มันได้32รูปแล้วค่ะไม่รู้ว่ามันถ่ายต่อได้หรือเปล่าเหมือนเราไปปรับเซตมันนิดหน่อยๆโอ้ทุกคนฟิล์มจะเสียไหมมาดูกันค่ะว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาชั้น2ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชั้น2น่าจะเป็น cafe ค่ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบให้ดูนะคะ โทนสีของต้นคือแบบสวยมากน่ารักมาก
เอา ชาพีชค่ะ หิวน้ำมากค่ะ ลมแรงได้ไหม อืมอืม เอามาไหม
ความเป็นจริงโต๊ะก็จะรกๆอย่างนี้แหละทุกคน อันนี้วันนี้เรามีกล้อง ฟูจิตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องฟิล์ม ชอบ <laughs> ติ้ง
เราจะมารีวิวกล้อง Instax Mini Evo กันนะคะ หมดแล้ว
เป็นกำลังใจให้เพื่อนเราด้วยนะคะเพื่อนของช่องเราค่ะทุกคน ไอพีค่ะ ผู้ที่ออกช่องเราทุกคลิปเลยค่ะ
ฝากติดตามมือใหม่หัดตัดนะคะ ฝากติดตาม ไปสวนเบญต่อนะคะ ตอนนี้แสงได้หมดไปแล้ว เรายังไม่ขึ้นไปถ่ายหอข้างบนเลยค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราใส่ฟิล์ม
นี่คือวิธีการใส่ฟิล์มของเพื่อนนะคะ ใส่เข้าไปให้ตรงอันนาสกี
อุ้ยไม่ น่าจะรอให้ตะวันสูงๆก่อน
ตีก็สีค่ะ ถ่ายตรงไหนไหม สวัสดีค่ะ
เนี่ยไม่รู้จะหาตรงไหนดี
ฝากติดตามช่อง iPic นะคะ
ไปกันนะคะ โอ้ยฉันมีแคนดี้เหรอ
อยากจะเข้า
น่ารักอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว แต่ว่ามันเสียเงินเข้านะ
เสียเงิน50 บาทนี่แหละ
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message to the that day. Skip to the present, haven't been so happy ever.
อุ้ยสวยมาก
ทุกคนคะตอนนี้ก็ ถึงสวนเบญแล้วนะคะ ตรงโซนดอกไม้ค่ะทุกคน นกก็คือเริ่มเหี่ยวเฉาไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังโอเคอยู่
ที่ไหน
แต่จริงๆเรากะจะมาถ่ายตอนกลางวันเย็นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมาถึงประมาณ ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ ก็เลยต้องได้ฟีลแบบนี้ เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อุ้ยคุณหน้าเหมือนวนยงอุ้ย
น่าจะแบบ เปิดแฟลชด้วย
กล้า ช่างกล้า
เดี๋ยวมาดูรูปกันค่ะ
มาทำคอนเทนต์อ่ะ อุ้ยไอ้ทำไมมึงดูแบบไอ้นี่จังวะ มือขึ้นอ่ะ
นี่สวยมากค่ะ
ดีอ่ะ มึงอ่ะ ตอนเห็นมึงอ่ะโคตรสวยเลย สวยจังวะวันนี้ ได้ว่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เอาอันนั้นไหมล่ะ
เกี๊ยว
เอาเกี๊ยว
อันนี้ต้มอ่ะ
ว่าอิ่มแล้วแหละ
อิ่มแล้วแหละเออ
สองคนเอง